สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋ามาเลยแม่วันนี้คูรินแคร์นะคะ เจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องกีกี้ของเรานะคะวันนี้คือน้องเอาใจยากมาก ราคาเต็มนะคะแม่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท วันนี้เดี๋ยวเปิด flash sale ให้เลยค่ะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทใครอยากได้กดหนึ่งเข้ามาได้เลยจ้า ใครอยากได้กดหนึ่งเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคูรินแคร์นะคะ วันนี้เจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะคุณพี่ขาราคาเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยอะตะกร้ามาเลยแม่นะคะแอดมินจ๋าปักตะกร้าให้เลยจ้านะคะสำหรับเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะ วันนี้ราคาพิเศษราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทจำนวนจำกัด ห้าสิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะแม่ตะกร้านี้นะคะมีแค่ ห้าสิบ ออเดอร์เนาะหมดแล้วหมดเลยนะคะ น้องไม่มีเติมไม่มีเพิ่มให้แล้วแม่ เมื่อวานเนี่ยเปิด flash sale ไป เก้าสิบเก้า บาท โอ้โห สามร้อย บ้านแตก แพ็กกันไม่หวัดไม่ไหวเลย วันนี้เปิดให้เลยจ้ะ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ขอแค่ ห้าสิบ ออเดอร์แรกเท่านั้นเลยนะแม่ ใครกดก่อนได้ก่อน ใครชำระเงินก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ บอกเลยว่าตัวนี้คือเขารีวิวกันจึ้งรีวิวกันปังมากคุณพี่ขา น้องสาวของเราเนี่ยเอาใจยากคุณพี่ดูแลไม่ดีก็จะมีกลิ่นอับชื้น มีตกขาวนะคะ มีความดำแบคทีเรียต่างๆ คือเยอะแยะมากมายเลย สาวๆก็คือต้องรู้เลยแม่นะคะ ตัวนี้นะแม่บอกเลยว่าเออ มันเลิศมันปังจริงๆ ใช้แล้วแบบขาวอมชมพูหวานติดลิ้น โอ้โห แม่เขาบอกกันอย่างนั้นนะ เขาบอกว่าใช้แล้วแฟนรักแฟนหลงค่ะ สิ่งแรกเลยแม่เปิดมาโอ้โหหอมเลยค่ะคุณแม่ หอมแบบกลิ่นไฮจีน หอมอ่อนๆ หอมแบบเออมีสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้นะแม่บอกเลย ใครที่มีปัญหานะคะ ตกขาว มีกลิ่นคาวปลาใส่กางเกงยีนแล้วมีกลิ่นอับชื้นต่างๆ คุณพี่จ๋าไม่มั่นใจตัวเอง กดคูรินแคร์ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะ บอกเลยใช้แล้วแฟนรักแฟนหลงแน่นอนนะคะ วันนี้มีให้กี่สูตรคะ มีสามสูตรเลยจ้ะพี่พี่จ๋าอะ เดี๋ยวน้องแนะนำสูตรให้นะคะสามสูตรมีอะไรบ้างนะคะ สีชมพู สีชมพูขายดีมาก แล้วสต็อกเหลือน้อยจริงๆพี่ๆ สีชมพูเนี่ยเป็นสูตรอ่า blossom นะคะ กลิ่น blossom กลิ่นดอกไม้ยั่วยวนเซ็กซี่สุดใจนะคะ กลิ่น blossom นะคะ ตัวนี้นะ เพิ่มความกระจ่างใสให้น้องจ้ะแม่นะคะ แล้วก็พร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ส่วนสีอ่าสีที่สองเนาะเป็นสีฟ้าค่ะ สูตรเย็นลดอาการคันลดอาการตกขาวนะคะ มาพร้อมกับกลิ่นสดชื่นระมุนน้องจะไม่เหม็นอับอีกต่อไปนะคะ แล้วก็สูตรที่สามคือสีม่วง สีม่วงเนี่ยเป็นสูตรสำหรับสูตรอ่อนโยนผิวแพ้ง่าย ใครที่แบบว่าเออน้องตกใจง่าย น้องแพ้ง่ายคุณพี่ขากดสีม่วงไปใช้ได้เลยนะคะ เขาก็จะช่วยระงับกลิ่นนะคะ รับระงับกลิ่นอับชื้นต่างๆเนาะ แล้วก็ช่วยให้น้องมีความกระจ่างใสพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆ น่ารักน่ารักตะมุตะมิค่ะคุณพี่ขาจะได้สดใสกันตลอดทั้งวัน ตัวนี้คือสามารถใช้ทำความสะอาดได้เช้าเย็นเลยนะพี่ๆจ๋า ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องการว่าอุ๊ยใช้แล้วน้องจะแสบไหมน้องจะคันน้องจะเคืองไหมแม่ ตัวนี้ไม่เลยเพราะว่าค่า พี เอช เนี่ยเขาอยู่ที่ สาม มจุดแปด ซึ่งเป็นค่ากลางเหมาะกับการทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะเลยจ้ะพี่ๆจ๋าแล้วบอกเลยว่าตัวนี้คือรีวิวจึ้งรีวิวปังสต็อกเหลือน้อยแล้วค่ะพี่ๆใครที่กำลังจะกดสีชมพูนะคะรีบกดเลยแม่ใครเข้ามาเห็นราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นตัวนี้แฟนรักแฟนหลงกดได้เลยเจ็ดสิบเก้าบาทราคานี้ราคาเดียวมีให้แค่ห้าสิบบ้านแรกเท่านั้นเลยนะคะครบห้าสิบบ้านปุ๊บเป็นราคาเต็มราคาเต็มหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่ๆไปกดได้เลยถ้าไม่ทันตะกร้าเจ็ดสิบเก้าบาทนะจ๊ะใครยังไม่ชำระเงินชำระเงินด่วนๆเลยนะแม่ตอนนี้จะหมดแล้วนะจ๊ะ